บรรยากาศเจนัดแล้วมาสันเคียนนะครับเราจะไปสันเคียนกับ ลูกไส้แล้วมาเบิ่งป่าเบิ่งน้ำ บรรยากาศรอบสันเขื่อนครับ กับอากาศ 38 องศา กำลังร้อนพอดีครับ มั่นใจว่าต้องปล่อยน้ำนี่ ให้ผู้มาสิเบ็ดหรือบ่ นะครับน้ำปีนี้น้ำหน่อยครับ เขื่อนอุบลรัตน์น้ำหน่อยปีนี้ ถ้าน้ำไหลต้องอยู่ระดับ 182 เมตร จากพื้นนะครับ เป็นไงพี่น้องบรรยากาศ สวยงามครับ แต่ว่าก็สิแดดจักหน่อยช่วงเที่ยงเนาะ เที่ยงถึงบ่ายโมง บรรยากาศโคตรดี เป็นไงตรงท้ายเขื่อน น้ำไม่ไหลแล้วครับ อันนี้ต้องระบายนะครับ ตรงนี้เป็นประตูระบายน้ำ ว่าน้ำไหลวุ่นวุ่นอยู่พี่น้องเลย ไปตกใส่ละ นี่ตรงน้ำไหลเลย เพิ่นให้ตกมัน เพิ่นให้ลงไปนะครับ อันนี้มันมีหม่องลดลง ใช่ไหม อันนี้เป็นตัว control ปล่อยน้ำ นะครับ ปวด บรรยากาศครับ บรรยากาศอย่างดีครับ บรรยากาศดีมากพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตู้ control ตู้ control พร้อมกับโรงไฟฟ้าด้วย อันตรายพื้นที่หวงห้ามนะจ๊ะ กระหม่อมกับเหลี่ยมเพราะกระหม่อม